วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศของตลาดนัดวันศุกร์ที่ศูนย์เกษตรแม่เหยะจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นตลาดนัดเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ บรรยากาศร่มรื่น วิวดีล้อมรอบด้วยภูเขาเลยค่ะ มองเห็นวัดพระธาตุดอยคำอยู่ใกล้ๆแบบนี้เลย เกษตรมช.ศูนย์แม่เหยะหรือเรียกชื่อเต็มๆว่าศูนย์วิจัยสาธิตและฝึกอบรมการเกษตรแม่เหยะคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นหน่วยงานหนึ่งของคณะเกษตรตั้งอยู่ที่ตำบลแม่เหยะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เขามีพื้นที่ถึง สี่ร้อย กว่าไร่เลยนะคะ สำหรับทำงานวิจัยสาธิตและฝึกอบรมด้านการเกษตร การเดินทางมาที่ศูนย์เกษตรแม่เหยะมีอยู่สองเส้นทางหลักๆเลยค่ะ เส้นทางแรกคือถนนเลียบคันคลองชลประทาน เส้นทางที่สองก็จะเป็นถนนสายรองถนนสายขนานกับเส้นคันคลองชลประทาน ขับมาตามเส้นทางสนามกีฬาเทศบาลสุเทพ เส้นทางนี้ชิลๆ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ปกคลุมให้ร่มเงาเกือบตลอดเส้นทางเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก เย็นสบาย ตลาดนัดเย็นวันศุกร์ที่นี่ ถึงจะเป็นตลาดเล็กๆ แต่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ของกินแต่ละร้านจัดวางสะอาดตาน่าทาน มีทั้งผลไม้ตามฤดูกาลผักสดๆจากสวนจนถึงอาหารปรุงสำเร็จ เน้นไปทางอาหารมากกว่านะคะ ซื้อแล้วนั่งทานได้เลย แล้วก็จะมีฟู้ดทรัคด้วย วันนี้เห็นมีฟู้ดทรัคมาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คันได้ ใครอยากลองสไตล์อาหารใหม่ๆ เครื่องดื่มเย็นๆ ก็แวะมาตรงฟู้ดทรัคได้เลยค่ะ บรรยากาศชิลๆ มีโต๊ะให้นั่งทาน ฟังเสียงลมเสียงนกและมีดนตรีสดเบาๆ เล่นให้ฟังด้วย จ่ายตลาดเสร็จแล้วกลับบ้านกันค่ะ ใกล้มืดแล้ว และนี่ก็คือเส้นทางกลับบ้าน ถ้าเลี้ยวซ้ายไปอีกประมาณ สองกิโลกว่าก็จะถึงทางขึ้นวัดพระธาตุดอยคำ เลี้ยวขวาไปอีกประมาณ สองกิโลกว่าก็จะถึงบ้านเราแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ